สวัสดีค่ะวันนี้พามาดูความก้าวหน้าของ บ้านใต้ต้นไม้นะคะ มุมนั่งเล่น หลังสำนักงานสาธารณสุขอำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนมนะคะทำมุมนั่งเล่นใต้ ต้นม่วงใหญ่นะคะ ต้นม่วงสองต้นน่าจะอายุ ร้อยปีขึ้นนะคะ วันนี้ พามาดูความก้าวหน้านะคะ วันนี้ช่างไม่ได้มาทำงานนะคะ เพราะเป็นวันพระ แถวบ้านถ้าวันพระช่างจะหยุดทำงานนะคะ เป็น ประเพณีที่ทำต่อกันมา ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอน ออกเหล็ก ออกเหล็กที่จะวางพื้น ด้านบนแล้วนะคะ ทั้งหมดมีสิบแปด เสานะคะ เสาซีเมนต์สิบแปดเสา ตรงนี้ชั้นล่างก็จะทำเป็นลานอยู่ได้นะคะ ชั้นบนอีกเป็นบันไดขึ้นไปแล้วข้างบนไม่มีหลังคานะคะ ด้านหลังน้องก็จะเป็นสระเลี้ยงปลาตะเพียนนะคะ สระน้ำยังอยู่นะคะ เพราะปูผ้ายาง